จากการสู้รบในประเทศเมียนมาฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากทำให้ผู้หนีภัยจากการสู้รบชาวเมียนมาอพยพเข้าฝั่งไทยกว่า เก้าพัน คน ขณะที่ฝ่ายปกครองให้การดูแลตามหลักมนุษยธรรมค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาบริเวณฝั่งตรงข้ามบ้านห้วยบง ตำบลแม่จะราว อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ห่างจากแนวชายแดนไทยประมาณ หก กิโลเมตร ตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ ยังมีการสู้รบกันในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แต่เสียงปืนเริ่มเบาบางลง โดยมีรายงานจากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูว่า สถานการณ์การสู้รบในฝั่งประเทศเมียนมา ไม่ได้มีผลกระทบกับพื้นที่ฝั่งไทย เนื่องจากการสู้รบอยู่ลึกเข้าไปด้านใน ล่าสุดค่ะชาวบ้านฝั่งเมียนมาได้หนีภัยจากการสู้รบ ข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาฝั่งไทยกว่า เก้าพัน คน เจ้าหน้าที่ให้การดูแลตามหลักมนุษยธรรม จัดสถานที่แรกรับปลอดภัยชั่วคราวไว้ สิบสาม จุด ในอำเภอแม่ระมาด หก จุด และอำเภอแม่สอด เจ็ด จุดค่ะ ให้การดูแลทั้งในเรื่องของอาหารการกิน เครื่องนุ่งห่ม รวมทั้งแพทย์คอยดูแลสุขภาพอนามัยด้วยค่ะ
โดยการทำงานครับมีทั้งฝ่ายทหารปกครองตำรวจตชดสาธารณสุขร่วมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันได้ประสานกลุ่ม เอ็น จี โอ ให้จัดทำบัตรประจำตัวสำหรับการเดินทางเข้าออกพื้นที่ จัดกำลังตรึงพื้นที่ท่าข้ามธรรมชาติทุกแห่งเพื่อรักษาความปลอดภัยและมีรายงานนะครับล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านนี้ที่ผ่านมามีผู้หนีภัยจากการสู้รบเดินทางกลับไปฝั่งเมียนมาแล้วประมาณ หนึ่งพัน คนครับ